พาไปดูบรรยากาศสดๆในพื้นที่ของอำเภอชนบทกันหน่อย
ค่ะ
เห็นบอกว่าตอนนี้ได้รับผลกระทบไปมากถึง สี่ ตำบล
อืม
หกสิบสี่ หมู่บ้าน สถานการณ์ล่าสุดในพื้นที่เป็นยังไงกันบ้างนะครับติดตามรายงานสดกับคุณภพธินภพพันธนามเชิญครับ
ครับคุณผู้ชมครับเช้าวันนี้ผมมาเกาะติดสถานการณ์น้ำท่วมที่อำเภอชนบทจังหวัดขอนแก่นนะครับซึ่งพื้นที่แห่งนี้นะครับรับน้ำมาจากพื้นที่อำเภอแวงใหญ่แล้วก็ไหลเข้ามาท่วมในพื้นที่อำเภอชนบทนะครับล่าสุดมีชาวบ้านได้รับผลกระทบแล้วมากกว่าหกสิบสี่หมู่บ้านนะครับซึ่งหมู่บ้าน ตำบลศรีบุญเรืองอำเภอชนบทเป็นหนึ่งในสี่สิบหกหมู่บ้านนะครับที่ได้รับผลกระทบหนักมาแล้วนะครับซึ่งตอนนี้จะเห็นว่าชาวบ้านนั้นก็พากันอพยพเข้าของขึ้นที่สูงและยังไม่กล้าเอาลงที่ต่ำเลยเพราะว่าตอนนี้สภาพน้ำยังคงท่วมบริเวณพื้นที่ แปดสิบถึงหนึ่ง เมตรด้วยกันครับพอสวัสดีครับ ครับพ่อครับเมื่อคืนนอนจังไหนครับผม
นอนอยู่บนบ้านนะครับ
ครับ
ครับ
เก็บของท่านบ่ครับ
บ่ครับ
บ่ท่านเห็นบอกว่าน้ำมันมาแห้ง
ครับมันมา ประมาณดับสี่ชั่วโมงมันก็ท่วมเลย
ครับ ครับพื้นข้างล่างบ้านท่วมประมาณกี่เส้นครับพ่อ
ท่วมแปดสิบครับ
แปดสิบเส้น
แต่หลังบ้านก็เมตรกว่า
โอ้หลังบ้านเมตรกว่าเลย
เมตรยี่สิบ
ครับ
นะ
มันแห้งมันมันเริ่มบกหรือว่ามันเริ่มแห้งยังครับเนี่ย
มันลดลงครับ วันนี้ก็ลดประมาณนั่นห้าเซน สี่ห้าเซน
ครับ
ยี่สิบสี่ชั่วโมงเล่น
ครับ
อย่างรัดเอาไว้นะ
ครับ ชาวบ้านบอกว่านะครับว่าหลังจากที่น้ำหลากเข้าท่วมชุมชนค่อนข้างที่จะเร็วและแรงนะครับก็ไม่สามารถที่จะเก็บข้าวของขึ้นได้ทันนะครับบางส่วนที่เก็บได้ทันก็ ชาวบ้านหวังว่าหลังจากนี้ก็จะเอามาล้างทำความสะอาดเพื่อใช้ต่อไปแม่ครับเพิ่นบอกว่าปัญหาตามมาตอนนี้เนาะครับน้ำเริ่มเน่าแล้ว
ค่ะ
ครับ
น้ำเริ่มเน่าแล้วค่ะ
ครับ ย่านจังไหนนะครับชีวิตความเป็นอยู่โรคระบาดตามมาตามน้ำ
โอ้ย ลำบาก
ครับ
ย้านงูย้านเหยี่ยวย้านหยังล่ะค่ะ
ครับกลางคืนนอนหลับบ่ล่ะครับแม่
ก็นอนนอนตื่นตื่นล่ะค่ะ
อืม
นอนคิด หม้องนอนหม้องบ่ได้นอนล่ะ
ครับ
ย้านงูย้านเหยี่ยวเนาะ
ครับ
จ้ะ
ย่านงูย่านสัตว์เลื้อยคลาน ครับผม
ย้านซุอย่างล่ะน้ำสิเจ็บ
ครับ
ค่ะ
โอ
ว่าอะไร
้
อยู่แถวนี้
ครับ
ตัวใหญ่ใหญ่
มาเนี่ย
อืม อ๋อเมื่อวานงูเข้ามาบ่ครับพ่อ
นู่นเลยขายอยู่ว่า
โอ้
อย่างขึ้นบ้าน
ครับผมครับคุณผู้ชมครับนี่ก็เป็นชีวิตความเป็นอยู่ของชาวบ้านตำบลศรีบุญเรืองอำเภอชนบทจังหวัดขอนแก่นนะครับที่ได้รับผลกระทบจากน้ำหลากมาจากพื้นที่อำเภอแวงใหญ่สำหรับมวลน้ำก้อนนี้นะครับคุณผู้ชมครับก็จะหลากไปสะสมในพื้นที่ของตำบลพระยืนและพื้นที่บ้านไผ่ที่ได้รับผลกระทบจากน้ำท่วมในปีนี้ครับผมธินภพพันธนามข่าวช่องวันรายงานสดจากอำเภอชนบทจังหวัดขอนแก่นครับ
ขอบคุณคุณธีรภพพันธนามนะครับรายงานสดเมื่อสักครู่ขอขอบคุณ เอ ไอ เอส ห้าจี ด้วย
ค่ะ
ก็จริงๆชีวิตความเป็นอยู่ลำบากทุกจุดเลยนะครับตอนนี้อย่างจุดที่คุณธีรภพรายงานสดเข้ามาน้ำท่วมขังเป็นเวลานานตอนนี้น้ำเริ่มเน่า
อืม ใช่
และสิ่งที่ตามมาก็คือสัตว์สัตว์มีพิษ
สัตว์อืม
เมื่อวานนี้คุณตากับคุณยายบอกว่าเจองูด้วย
ใช่ มากับน้ำไง
ใช่ไหมฮะ โอ้
นะคะ
ยังคงหนักอยู่นะครับแล้วมวลน้ำจุดนี้ก็คงจะไหลต่อไปตาม
ใช่ค่ะ
ลำน้ำที่เคยได้เล่าข่าวให้ฟังกันไปพิกัดหลักๆลำน้ำชีก็ต้องไปจบกับทาง
อืม
ลำน้ำมูลที่อุบลก่อนจะไหลออกสู่แม่น้ำโขงนั่นเองนะครับคุณผู้ชม
ใช่ค่ะ อืม ค่ะ
เป็นกำลังใจให้กับทุกหน่วยงานที่เกี่ยวข้องแล้วก็ทุกจังหวัดจริงๆนะครับ
ทุกบ้านเลย ค่ะ
ทางช่องวันสามสิบเอ็ดของเราเองก็ยังคงเดินหน้าต่อนะครับสำหรับโครงการวันสร้างสุขโดยทางกลุ่ม The One Enterprise ร่วมกับมูลนิธิเรวัตพุทธินันท์นะครับเร่งบรรเทาทุกข์ส่งมอบถุงยังชีพให้กับผู้ประสบภัยหลายจังหวัดนะครับ
ค่ะ คุณผู้ชมคะ เนื่องจากสถานการณ์น้ำก็ยังคงท่วมหนักนะคะ ผู้คนยังต้องการความช่วยเหลืออีกเป็นจำนวนมาก โครงการวันสร้างสุขก็ขอเชิญชวนคุณผู้ชมบริจาคผ่านเงินนะคะ บริจาคเงินผ่านบัญชีวันสร้างสุขเพื่อผู้ประสบภัย บัญชีกระแสรายวันเลขบัญชีขึ้นให้หน้าจอเรียบร้อยค่ะ เก้า สอง ห้า สาม ศูนย์ หนึ่ง สาม หนึ่ง สาม หนึ่ง ธนาคารกรุงเทพจำกัดมหาชนสาขาถนนอโศกมนตรี
ครับ
เราก็จะนำเงินส่วนนี้ไปจัดสรรความช่วยเหลือลงไปในพื้นที่ให้เร็วที่สุด แต่ว่าต้องขอความร่วมมือคุณผู้ชมโอนมาที่เลขบัญชีนี้
ใช่
นะคะ
คือก่อนหน้านี้เราเปิดอีกหนึ่งบัญชีเป็นวันสร้างสุขสู้ภัยโควิด สิบเก้า นะครับหลายคนยังคงโอนเข้าบัญชีเก่าอยู่ขออนุญาตโอนมาเป็นบัญชีนี้นะครับ
ใช่ค่ะ อืม ใช่ค่ะ
เพื่อเราจะได้นำเงินส่วนนี้ไปใช้ตามวัตถุประสงค์ให้มันถูกต้อง
ใช่
ช่วยผู้ประสบภัย
น้ำท่วม
น้ำท่วมในช่วงนี้ขอบคุณล่วงหน้านะครับเราต้องผ่านวิกฤตนี้ไปด้วยกันให้ได้นะฮะคุณผู้ชม
นะ ค่ะ ใช่ค่ะ
สวัสดีครับ ผมจัดทีมะ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด subscribe YouTube ข่าวช่องวัน จะได้ไม่พลาดทันข่าวทันทุกเหตุการณ์ เปิดเผยทุกความจริง จากทีมข่าวช่องวัน เข้าถึงข่าวเข้าถึงคุณ